อะไรดีคอมพิวเตอร์อู้เคี้ยวเปิดมา สามร้อย เลยเหรอ เทคโนโลยี เทคโนโลยี ร้อยสิบห้า เฮ้ย เราก็เก่งเหมือนกันนี่หว่าจะตอบให้ได้ภายใน สิบ คำใกล้กับเทคโนโลยีมากๆ หุ่นยนต์ไงอ่า robot โอ้ robot ไกลว่ะ แปลว่าไม่ไม่ใช่เทคโนโลยีแบบที่เราคิดอะโทรศัพท์นี่ phone phone อยู่ แปดร้อย เพราะฉะนั้นมันน่ามันน่าต้องเป็นกลุ่มคำแบบใกล้ๆเทคโนโลยีไหม Science วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่ว่ะ เรามาถูกทางแล้วเราไปทางไหนต่อ เทคโนโลยีความก้าวหน้า progress สามร้อย ความก้าวหน้าอยู่ต่ำกว่าคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นมันไม่น่าใช่ศัพท์แบบ ไม่น่าใช่ศัพท์แบบความเจริญ ความงอกงามอะไรอย่างงี้ไม่น่าใช่ มันต้องเป็นอะไรที่เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี อวกาศ space space ห้าร้อย ตอบภายใน สิบ คำไปว่า เอ่อไหนลองอาชีพดิ job job อยู่พันกว่า คำตอบไม่น่าเกี่ยวกับอาชีพ vehicle ยานพาหนะอยู่ สองร้อย แต่อยู่ห่างจากเทคโนโลยีร้อยหนึ่ง machine เครื่องจักรอยู่ ร้อยหกสิบ machine เทคโนโลยีแค่อยากอยากได้คำสัก ห้าสิบ ว่ะ ถ้าได้สัก ห้าสิบ เราอาจจะเราอาจจะมีไอเดียมากกว่านี้ factory factory อยู่ไกลจัด แบตเตอรี่ดิ แบตเตอรี่พันสอง system ระบบ ระบบอยู่ สองร้อยสี่สิบ vehicle system machine เทคโนโลยี engine เหรอเครื่องยนต์ engine อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เครื่องยนต์ ถ้างั้นมันน่าจะต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์เหรอ มันมีคำอื่น เอ่อ electricity เหรอ ไฟฟ้าเหรอ electricity ไฟฟ้า เก้าร้อย ไม่ใช่อะมอเตอร์เหรอ เกียร์เหรอ เกียร์ เกียร์ สองร้อย มอเตอร์ มอเตอร์อยู่ สามสิบ รถเหรอ มันจะเป็นรถจริงเหรอ ถ้าเป็นรถ vehicle มันควรจะต้องอยู่ใกล้กว่านี้เว้ย เชื้อเพลิง fuel ไม่ใช่ เทอร์โบ เทอร์โบ engine มอเตอร์ ล้อ wheel wheel อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ล้อมอเตอร์ เครื่องยนต์เทอร์โบ คำตอบคือรถจริงๆเหรอวะ car ไม่ใช่ มอเตอร์ไซเคิล มอเตอร์ไซเคิลไม่ใช่ ถ้ามันถึง สามสิบ คำโหต้องใช้คำใบ้วะ flying การบิน plane เหรอ ไม่ใช่วะ ต้องมีคำใบ้วะ M เอ็ม บี พี เอส Megabit per second มึงเอาอะไรมาให้กูทายวะ อินเทอร์เน็ตเหรอ Data Speed <laughs> คำตอบคือ speed ความไว ความ ความไว ความไวเออมันมันมันก็เร็วแหละเอออินเทอร์เน็ตมันก็เร็วแหละ megabit per second มันก็เร็วแหละมอเตอร์มันก็เร็วแหละโอเคเออมัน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 ก็เร็วแหละมันก็เร็วมันก็เร็วแหละมันก็เร็วแหละเหมือนเดิมนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนทางอ้อมสามารถกดลิงก์ซ้ายล่างเพื่อซื้อเสื้อโมนาลิโซผ่านทางแพลตฟอร์ม Shopee ได้เลยนะครับผมได้ค่าคอมไว้เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ